โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่รอสินค้าอยู่ วันนี้ มีเป็น PSP 3000 นะครับ สีขาว ถ้าใครชอบสีขาวไม่ควรพลาดตัวนี้ครับ วันนี้ครับมีเป็น PSP 3000 รุ่นเป็นสีขาวนะ สภาพสวยมากนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีเมมเป็นเมมแปลงนะครับ 32 จิกด้านหลังเป็นสี ขาวมุกนะครับ จะออกเป็นคล้ายๆสีขาวมุกนะ ไม่ได้เป็นขาวล้วนนะครับ เป็น มี เหมือนสีมุกอะนะครับ แล้วก็มีเป็นวงแหวนสีฟ้า ผมว่ามันสวยมากนะ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวรอบเครื่องนะครับ serial ก็จะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้มัน เหมือนลักษณะเป็นกรอบใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ดูรอบๆเครื่องกันก่อน ด้านบนก็ สวยนะครับ ด้าน ซ้ายนะครับก็ สวยดีนะครับ ช่องเมม นี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะ ไม่มีตำหนิอะไรนะ ถ้าเป็นส่วนของ body นะครับ นี่ครับ สวยมาก แล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ของแท้นะ จากทาง Sony นะครับ นี่เลย มีอะแดปเตอร์พร้อมเล่นนะครับ เครื่องนี้ แล้วก็มีกระเป๋า Air Foam ให้ นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาชาร์จ ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูที่ด้านในเครื่องนะครับ ก็ นี่ครับอะแดปเตอร์ก็ เสียบชาร์จแล้วก็ขึ้นไฟปกตินะครับ นี่ power นะครับ นี่เปิดเครื่องง่ายนะครับ เครื่องนี้ ปุ่มเปิดมาไม่มีปัญหานะครับ โอเค เอา ผ่านไปเรื่องการชาร์จนะครับ ก็จะมีเป็น กระเป๋า Air Foam ให้นะครับหนึ่งใบเป็นของมือสองนะครับ สภาพก็มีสีลอกบ้างแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไว้ใส่ไปเล่นพกพา แล้วก็มีตัว คลิปหนีบให้นะครับ ประมาณนี้เลยกระเป๋า โอเคนะครับ มาดูที่ ตัวเครื่องกันต่อนะครับ ก็ตัวเครื่องเป็นตัว สีขาวนะครับ Memory เป็น Memory 32 จิกนะครับ ลงเกมแบบ เยอะมากนะครับ เกมเต็มเมมพร้อมเล่นเลย เดี๋ยวมาดูที่ System Setting นะครับ ก็ดูแบตเตอรี่กันก่อนแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่ Information ตอนนี้ผมชาร์จไว้ 67% นะครับ ก็ อยู่ได้ประมาณ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์ในระบบมันนะครับ มันอาจจะอยู่ไม่ถึง 4 ชั่วโมงหรอก อยู่ได้ประมาณ ชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงตามที่เราใช้นะครับ อาจจะเร่งเสียงเบาเสียง แรงอันนี้ก็มีส่วนมีผลนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้งานได้นานนะครับสำหรับแบตเตอรี่โอเค แล้วก็มาดูที่ System Information นะครับ เป็นรุ่น ซอฟต์แวร์เป็นรุ่น 6.60 Pro C 2 นะครับ Nickname ก็เป็น P อะไรอะ 865 นะครับ Nickname นี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ไปดูที่คลิปที่ผมสอนการตั้งค่าได้นะครับ ก็จบไปสำหรับเรื่อง ระบบนะครับ ต่อมาเราจะมาดูที่ อนาล็อกนะครับ นี่อนาล็อกตัวนี้สวยมากนะครับ สีขาว แบบไม่เหลืองไม่อะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูจอที่เป็นสีขาวก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็หน้าจอก็จะมีเหลืองๆบ้างบริเวณขอบนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดจนถึงขั้นแบบเหลืองหนักนะครับ ก็คือเป็นธรรมชาติของ PSP มือสองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุดสังเกตตรงนี้ก็จะมีเป็นฝุ่นตัวนี้นะครับ อยู่ใน หน้าจอนะครับ เป็นฝุ่นจุดหนึ่งกับบริเวณด้านขอบขวาของตัวเครื่องนะครับ มีจุดตรงนี้มี2จุดนะครับตำหนิก็มีฝุ่นด้านใน ถ้าใครที่มีความสามารถก็แกะ กรอบออกมาแล้วก็ไปเช็ดทำความสะอาดด้านในก็ถือว่าจะ ฝุ่นก็น่าจะออกไปนะครับ ประมาณนั้นก็มีตำหนิแค่2จุดนี้อนาล็อกนะครับอนาล็อกไม่เดินเองนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมปล่อยก็ ใช้งานได้ปกติเลยไม่เดินเองนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับอนาล็อกก็ประมาณนี้ โอเค เราจะมาดูที่ Memory Stick นะครับ แล้วก็จะไป test เกมกัน Memory Stick นะครับ บอกไปแล้วว่าเป็นสาย2จิกเป็นเมมแบบแปลงนะครับ เป็นแบบสล็อตนะครับ เกมแรกก็มีเป็น Killzone นะครับ Call of Duty นะครับ Alien Predator นะครับAngry Bird นะครับ Zuma นะครับWorm นะครับ Twist Metal นะครับ Super Mario Bros Super Mario อีกภาคหนึ่ง อันนี้ GRAW นะอันนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันAlpha Max นะครับ Street Fighter นะครับ Battleborn 3นะครับNeed for Speed Underground นะครับ Rival Monster Hunter นะครับ Midnight Club เกมนี้เห็นคนถามบ่อยนะ เครื่องนี้มีด้วยนะครับ โอเค Metal Gear นะครับ Sim 2 Cast Away นะครับHot Shot Golf Final Fantasy นะครับ Fight Night นะครับ นี่ก็เป็นมินิเกม Field Runner นะครับนะ นี่ก็เป็นเกมอะไรอะ อะไร Fully Fully เยอะอย่างนะ Dirt 2 นะครับ Brave Story Assassin's Creed นะครับโอ้เกมเยอะมาก แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ Art of Fighting นะครับ Metal Slug นะครับSeven Wonder นะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกเกมPS1 นะครับ เยอะเลย นี่ประมาณนี้ Resident Evil ก็มีนะ Harvest Moon นะครับ อันนี้ก็เป็น น่าเป็นเกม รถนะประมาณนั้น Castlevania อะไรสักอย่างนะ Pepsi Man นะครับ Buddy Roll นะครับ แล้วก็เป็นพวกไฟล์อัปเดตนะครับโอเคถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำแบตหมดหรือว่าหลงไปดึงเมมออกนะครับ ให้เรามา Fast Recovery ที่ตัวนี้ครับ 6.60 Pro B ตัวนี้นะครับ มันก็เกมก็จะกลับมานะครับ แล้วก็มีเป็น503วันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ลองเหมือนกัน Super Mario 3 นะครับ อันนี้เป็น Emu นะครับ Nester J อันนี้น่าจะเป็น Emu เหมือนกัน Tekken นะครับFIFA Street Twist Metal นะครับ Tennis Virtual นะครับ Harvest Moon Boy and Girl นะครับ Need for Speed Most Wanted นะครับ Harvest Moon อันนี้เป็นภาค Hero of Rift Valley นะครับ Prince of Persia นะครับ Avatar นะครับ Prince of Persia อีกภาคหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ ไม่มีชื่อเกม Rockman นะครับ Mega Man นี่ก็เป็น Rockman Mega Man เหมือนกัน มีเกมอันนี้มี Burnout นะครับ มี อันนี้เกมภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกMetal Gear นะครับ Metal Slug <laughs> เกมเยอะนะครับ นี่เป็นเกมฟุตบอลที่เป็น mod ของทีมชาติไทยนะครับ เห็นไหมไทยฮีโร่อะไรวัน God of War นะครับGTA Liberty City นะครับ GTA Vice City นะครับ แล้วก็มีเป็น Medal of Honor นะครับ God of War อีกภาคหนึ่งนะครับ Chain of Olympus นะครับ โอเค เดี๋ยว ลองเกมอะไรเนี่ย เอาเกมง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นMetal Slug แล้วกันนะครับ เครื่องนี้ก็เกมเยอะนะผมอาจจะไม่ได้ลองทุกเกมแล้วก็ไม่ได้มีเวลา test เกือบทุกเกมนะครับถ้าสมมติว่าใครสนใจแล้วไม่มั่นใจที่จะเล่นเกมไหนก็ ทักผมมาแล้วก็ให้ผมลองให้ได้นะครับผมก็จะ test ให้ดู ส่วนใหญ่แล้วผมจะ test แบบว่าเป็นเกมหลักๆที่มันสามารถ test ได้ทุกปุ่มประมาณนั้นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้ไม่มีฟิล์มหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นจอแบบเปล่าๆแต่ว่ารอยขนแมวอะไรก็ไม่ค่อยมีนะเห็นไหมดูใสๆเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีตำหนิฝุ่นในจอ2จุดนะครับประมาณนั้น แต่พอภาพเป็นสีอื่นมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ประมาณนี้ก็จะ มองไม่ค่อยเห็นละ เดี๋ยว test ปุ่ม home นะครับใช้ได้ปกติ ลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับ ใช้ได้ปกติ เพิ่มความสว่างหน้าจอ ก็ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกม Metal Slug นะครับ ก็มีเกมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ครบครันด้วย อยากให้ลองจุดไหนก็คอมเมนต์หรือว่าทักมาที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ทุกอันเลยนะครับ บางอย่างผมอาจจะพูดไม่ละเอียดโอเคมาครับ เพิ่มเสียงแล้วนี่ครับมาเราก็ใช้งานได้ปกติก็ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวลองเกมอื่นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ ก็เครื่องนี้เกมเยอะนะครับเดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คลิปอาจจะยาวแต่ว่าดูให้จบก่อนก็จะคุ้มค่านะครับเกมอะไรดีสักเกมหนึ่งเป็น Burnout แล้วกันนะครับ โอเคแต่ว่าเกม Burnout มันจะมีเพลงหนึ่งที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมเคย test แล้ว แล้วเสียงมันก็จะหายไปนะครับ โอเค เรามา test เกม Burnout อีกสักเกมหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมลองเล่นประมาณ 3-4 เกมนะ มันก็เล่นได้ทุกเกมนะ โอเค เราลอง Burnout อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ที่ผมเคย test ไว้นะครับนี่ครับสภาพเครื่องสวยมากดูด้านหน้า ปุ่มกดอะไรเงี้ยกดแล้วเด้งทุกปุ่มนะไม่มีจมนะครับ นี่สภาพด้านหน้าก็สวยนะครับ สีขาว ใครชอบสีขาวนี่แจ่มเลย นี่ครับนี่ครับปุ่ม RL ใช้ได้ปกตินะครับนี่มีในตัดก็ใช้ได้ปกติครับนี่ครับ เบรก บีบแตรก็ใช้ได้ปกติ เปลี่ยนมุมมองกล้องก็ใช้ได้อนาล็อก D-pad โอเคทุกปุ่มนะครับ เดี๋ยวผม test แล้ว แค่นี้เลยกัน <laughs> เมื่อกี้เพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับเพลงไอ้ Burnout นะครับโอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับได้เป็นเครื่อง สีขาวนะ สภาพสวยมากนะครับด้านหลังมีเป็นวงแหวนสีฟ้าด้วย สวยๆนะครับ เครื่องนี้อาจจะเหมาะกับผู้หญิง ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเป็น กระเป๋าแอร์โฟมนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จของแท้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ใครที่ สนใจเครื่องนี้ครับก็ทักเข้ามาได้ที่ แฟนเพจนะครับโอเคดูคลิปให้จบก่อนแล้วถึงตัดสินใจ นะว่ามีตำหนิอะไรไหมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ